โอ้ยไปปุ่นโอ้ยไปตัวใหญ่ โอ้ยหลายตัว โอ้ย โอ้ย มา นี่เจ้า สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า สวัสดีหลังวันลอยกระทงนะเจ้าเนาะวันนี้หญิงหนึ่งกับปามาเก็บบรรยากาศแม่น้ำมะเหมือนเดิมเจ้า วันนี้หนึ่งปามาหมายด้านบนเนาะ ด้านบนสะพาน หมายตรงสามแยกนี่เจ้าระวังน้ำมะกับน้ำเหมืองคลองรถคลองชนเนาะ ตรงสามแยกเหมือนเดิมเจ้า ปรากฏว่าตอนนี้เป็นปิดฝายเรียบร้อยแล้วเนาะ ฝายด้านล่างต้นบ้านตรงบ้านสันต้นธงเนาะเป็นปิดเรียบร้อยแล้วเจ้า ตอนนี้สภาพน้ำเจ้านี่ พอหันป่าออกพ่องแต่ก็บ่เยอะเจ้า เนื่องจากตอนช่วงน้ำแห้งเนาะเป็นจี้กันขนาดเจ้านี่ โอ้ยคนจี้ป่าจนป้อน้ำมันมีป่าเนาะ ทีนึงก็กำลังเริ่มมาถ่ายทำวันนี้วันแรกเจ้า ป่ามายอง ต้องอาศัยสุ่มยกเอาเนาะ สุ่มยกป่าน้อยเจ้าพวกป่าซ้อยป่าซิวเนาะ โอเคเจ้าบอกเยอะมา รุ่นด้วยกันตาแรกเลยเจ้า ต้องอาศัยอาหาร มัดเอาเนาะ เก็บปลาซิวเจ้านี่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  เห็นไหมเอ่ยปลาซิวติดตรงมุมยอบนเจ้าสองตัว โอเคเจ้าเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเจ้า ปลากระจกเจ้านี่ ยกมันก็ไม่ได้นะเจ้าเนาะ ต้องก่อยสุ่มยกเอาเจ้านี่ ตอนแรกๆนี่เข้ามันอยู่เจ้านี่ ตอนนี้ป่ามันน่าจะเริ่มหูแล้วต้องเอาไว้เมินกว่านี้เจ้า ต้องไว้เมินๆเนาะ ป่ามันบกล้าเข้ามาใกล้เจ้านี่ แรกๆนี่อาจจะเข้าอยู่เนาะทีนึงก็ได้ป่าสักหน่อยละ เทศดูเนาะว่าพอมีป่าก็ หลังจากคลิปนี้ถ้าเกิดว่าบ่ค่อยได้ป่าอย่างนึงอาจจะไป จอมเบ็ดเนาะ อาจจะไปจอมเบ็ดป่าซิวให้พอเจ้า รอรุ่นกันไปก่อน ว่าตังใดดีตังใดม่วนเนาะ วันนี้เก็บบรรยากาศให้พอเจ้าช่วงน้ำ ว้าว นี่ได้เป็นฝูงอยู่เจ้า ตัว แค่นี้ก็โอเคแล้วเจ้านี่ ปลาสร้อย ปลาซิว ปลาขาวป๊อก นี่เจ้า โอ้ย นี่เนาะ โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดู มัน โอ้ย ปลาบู่เข้าตังปื้น นี่นึ่งหันมันออกหัวนิดหน่อย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง ขอก่อน ขอก่อน มันนะเจ้าเนอะ ไปละ อยู่ปื้นจ๋ำเจ้านี่ ไปละ แหม จะเข้าแต่ละทีก็เข้าดีๆ หน่อยก็ไม่ได้ นี่ เดี๋ยวให้ดูเจ้า วางทับมันเนาะ นี่ <laughs> เริ่มขนาดนี้ไปก่อน เดี๋ยวเผื่อตั๋วใหญ่จะมาเข้าเจ้า ปลาบู่เนาะ หมายนี่มีปลาบู่เยอะเจ้านี่ เอามา มา มา ปลามาใกล้ๆ นี่ก็ยกเนาะ เข้าไหม ปลาซิวเจ้านี่ ตั๋วเดียวเท่านั้น แต่ปลาซิวนี่เข้าบ่อยกว่าปลาอื่นเนาะ บีบอาหารให้มันออกกินเจ้า สังเกตดูปลาออกบนผิวน้ำ ส่วนมากจะตั๋วบ่ป้อใหญ่เต้าใดเนาะเจ้าเนาะ เจ้า นี่ มีอยู่แต่ว่าบ่เยอะเจ้า ตั๋วเดียวเท่านั้น นี่มาจ๋างไปจ๋างไปเจ้านี่ เหลือปลาซิวกำตั๋วแต๊ โอ้ย ไปปู๊น โอ้ย ตั๋วใหญ่ โอ้ย หลายตั๋ว ว้าว มันกานี่เจ้า ออกไปอะตั๋ว สองตั๋ว ซิวมันจังมันเจ้านี่ โอ้ย กะดู ตั๋วใหญ่ตวยเจ้า โอ้โห หมาน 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 ขอถ่ายรูปกำเน่อ นี่ โอ้ย ได้ละเจ้า ช็อตเด็ดปลาสร้อย หมาน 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 ดูปลาขาวอีไทยตั๋วนี้ก่ะ โอ้เจ้า โอ้ เมินๆ มาเป๋นฝูงเตื้อเจ้า นี่เนาะ ดูปลาสร้อยมนเจ้า ปลาสร้อยมันโดดเก่งๆ อะ เมื่อกี้กระโดดไปกำละ ไปสองตั๋วเนาะ หมาน หมาน เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มม่วนแล้วเจ้า มาหื้อเป๋นเตื้อเนาะ ปลาซิวก็ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้าดู สุดเอื้อม ให้ดูปลาซิวเจ้า ดู ตั๋วใหญ่นะ ได้แน่ ได้แน่ กี่ตั๋ว ปลาเพียนกับปลาสลาก ก่อยยกนี่มันก็บ่โดดเนาะ มันก่อย มันบ่ฮู้ตั๋วแต่เจ้า เล่นต๋ามโดด ปลาตะเพียนน้อย อันนี้ขี้ข้างเป๋นแผลนะเจ้านี่ เหมือนไปโดนอะไรมา เหมือนโดนปลาใหญ่ไล่ตอดมา สลาก หมายนี่มีอุปสรรคอย่างเจ้า คือกางร่มบ่ค่อยดี กล้องตากแดดฮ้อนขนาดเจ้านี่ ต๋อนนี้ 8 โมงกว่าเองเนาะ แดดฮ้อนขนาดเจ้า แต่โจคดียังมีลมหนาวมาหื้อพ่องเนาะ ข้อเสียก็คือกล้องตากแดดเจ้านี่ เนี่ยไป โอ้ย ได้ปลาดุก ว้าย ได้ปลาดุก เอาอาหารปลาดุกโลก็ได้ปลาดุกแล้ว หมาน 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 นี่กา เหมือนกับการซุ่มหน่อยนี่เจ้า อุ้ย ปลาดุก อุ้ย มันซ้ำ หมาน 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 มีก๋ำลังใจ๋น้อยนะเจ้าเนาะ ลุ้นต่อเจ้า มาดักแซบ นี่ฟาวเจ้านี่ ได้ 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 โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว สร้อยเถอะ ขออีกสักฝูงลอ เอาไงอีกสักฝูง บ่เข้าเลยเจ้านี่ มาเป็นฝูงเป็นเตื้อเนาะ มาเป็นห่าเจ้า ตอนนี้นี่นึงบ่ไหวแล้วเจ้านี่ ฮ้อนขนาดเลย ทั้งแดด ทั้งบนบกและแดดในน้ำเนาะ ฮ้อนขนาด กล้องก็ฮ้อนขนาดเจ้า ไถได้ยกส่งท้ายพร้อมสักช็อตปอเนาะ มาเก็บเพื่อดูบรรยากาศบ่ได้เจ้านี่ อ่ะ ยกส่งท้ายเนาะเจ้าเนาะ ขอช็อตเด็ดๆ เนอะ แหมสักฝูงเด้อ หนึ่งตัว ปลาซิวเจ้า บ่ค่อยเข้าแล้วเจ้านี่ มันจะมาเป็นเตื้อเนาะ แต่นี่ฮ้อนแล้วเจ้า บ่ไหวแล้ว สองตัวเจ้านี่ หั้นตัวลูก มา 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 โอเคเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเนาะ ขอสุมาอภัยตวยคลิปสั้นหน่อยเนาะเจ้าเนาะ อยากเห็นบรรยากาศเจ้า แต่อีกหนึ่งจะพยายามปามาลุ้นหื้อบ่อยเนาะ จะพยายามทำคลิปลงหื้อบ่อยๆ กว่านี้เจ้า